สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดการอ่านหนังสือและการเขียนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านภาษา ทั้งภาษาไทยและต่างประเทศ ร้อยแก้วและร้อยกรอง ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือประเภทต่างๆ ทั้งสารคดีท่องเที่ยว ประเภทวิชาการและประวัติศาสตร์ หนังสือสำหรับเยาวชน นอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงเป็นจำนวนมาก โดยบทเพลงที่ดังและนำมาขับร้องบ่อยครั้งได้แก่เพลงส้มตำ ด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาของพระองค์ ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ซึ่งนักเขียนไทยควรยึดเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ เพื่อให้บังเกิดผลต่อตนเอง และต่อประเทศชาติสืบไป